เอาละครับกลับสวัสดีผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Delta Academy นะครับและคลิปนี้นะครับก็เป็น EP ที่ 2 แล้วนะครับที่เราจะมาพูดถึง Gadget Class นะครับหรือว่า Gadget ของ Operator ต่างๆนะครับว่ามีหน้าที่อะไรและก็มีคุณสมบัติอะไรนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปแรกนะครับก็สามารถไปดูคลิปแรกได้นะครับเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยเป็น EP ที่ 2 แล้ว ซึ่ง EP ที่ 1 เราจะมาพูดถึง Gadget Class ของสาย Assault และก็ Support นะครับแต่ว่าในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดต่อกันในเรื่องของ Engineer ครับและก็ Recon ครับผมเราต้องเท้าความก่อนนะครับว่าบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้จักนะครับว่า Gadget Class คืออะไรนะครับผม Gadget Class เนี่ยมันเป็นไอเทมนะครับที่ตัวละครนั้นเนี่ยจะสามารถใช้งานได้ที่แตกต่างกันนะครับและเป็นอุปกรณ์จำเพาะและก็เฉพาะนะครับสำหรับแต่ละคลาสด้วยนะครับเราก็สามารถมากดตรงนี้ได้นะครับ Gadget Class ตรงนี้เลยนะครับและซึ่งในคลาสนั้นเนี่ยก็จะมี Gadget Class เนี่ยที่เยอะมากๆนะครับแล้วแต่คลาสเลยนะครับแต่ว่าในคลาสของ Engineer เนี่ยเยอะมากๆนะครับโอเคเดี๋ยวเรานะครับจะมาดูดีกว่าว่า Gadget Class EP ที่ 2 ของ Engineer และก็ Recon เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้างเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าครับเอาละไม่พูดถึงไม่ได้นะครับตัวนี้ได้บอกเลยว่าใช้กันแพร่หลายมากๆ และก็เป็นตัวเริ่มต้นเลยนะครับตัวนี้เนี่ยก็มีชื่อว่า AT4 Launcher นะครับจริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยก็เอาง่ายๆมันก็คือ RPG นั่นแหละสำหรับใครที่ไม่เข้าใจนะครับตัวนี้ก็มีคุณสมบัติแบบนั้นเลยนะครับก็คือเป็นอาวุธนะครับที่ใส่หัวจรวดเข้าไป แล้วก็ยิงพุ่งเข้าไปให้โดนพาหนะหรือว่าโดนคนนะครับแต่จะบอกเลยว่าตัว Engineer ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเอาไว้ยิงยานพาหนะนะครับซึ่ง AT4 เนี่ยแน่นอนครับว่าเอาไว้ยิงยานพาหนะเนี่ยแรงมากๆนะครับตัวนี้ก็ใช้ง่ายนะครับและก็เข้าใจง่ายมาก แล้วในส่วนของตัวถัดไปนะครับตัวนี้เนี่ยก็มีชื่อว่า Wide Guide Missile ครับผมโดยที่ตัวนี้เนี่ยจะมีความแตกต่างกับตัวแรกนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันมีคุณสมบัติที่เอาจริงนะสำหรับผมคือใช้ยากมากนะครับก็คือเราสามารถกดซูมเหมือนกับ RPG ทั่วไปนะครับและกดยิงไปเนี่ยเรานะครับจะต้องซูมค้างแล้วก็ปรับวิถีนะครับซึ่งการปรับวิถีเนี่ยด้วยการซูมค้างแล้วก็ขยับจอนะครับตัวกระสุนเนี่ยมันก็จะตามวิถีที่เราไกด์ให้กับเขานะครับโดยการเอียงจอไปทางซ้าย กระสุนมันก็จะไปทางซ้ายนะครับเอียงไปทางขวากระสุนมันก็จะไปทางขวาอะไรประมาณนี้ครับตัวนี้ต้องบอกเลยว่าต้องใช้ฝีมือแล้วก็การกะระยะที่เก่งมากๆนะครับซึ่งตัวผมเนี่ยใช้แล้วใช้ยังไม่ค่อยเป็นเลยนะครับผมและในส่วนตัวต่อไปนะครับตัวนี้เนี่ยก็มีชื่อว่า Javelin Launcher นะครับตัวนี้เนี่ยมันมีความพิเศษที่เหนือกว่า Launcher ทั่วไปนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันสามารถยิง 2 นัดกับรถทั่วไปเนี่ยพังได้เลยนะครับมันแรงมากๆนะครับแรงจริงๆนะครับแต่ว่าในตัวนี้เนี่ยมันจะมีข้อเสียตรงที่ว่าเวลาที่เรากดยิงไปแล้วนะครับคุณสมบัติของเขาก็คือเป็นการล็อกเป้านะครับล็อกเป้าเลยนะและกระสุนของ Launcher ของเราเนี่ยมันจะพุ่งขึ้นไปนะครับบนท้องฟ้าแล้วก็ดิ่งลงมานะครับให้ไปโดนกับยานพาหนะนั้นๆนะครับข้อดีของมันเลยก็คือแรงมากๆนะครับแต่ข้อเสียของเขาเนี่ยก็คือถ้ารถโดนล็อกแล้วเขารู้เนี่ยเขาไปแอบในบ้านอะไรแบบนี้นะครับหรือในตัวตึกนะครับเขาก็จะรอดจาก Launcher เราไปได้นะครับเพราะว่ามันต้องพุ่งขึ้นบนฟ้าแล้วก็ดิ่งลงมานั่นเองนะครับผมทุกคนแต่ในส่วนต่อไปนะครับตัวนี้นะครับเขาเรียกว่า Stinger Launcher นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่เอาไว้สำหรับต่อต้านเครื่องบินอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าหากว่าเราซูมค้างไปแล้วเนี่ยก็รอจนกว่าจะล็อกเป้านะครับ แล้วถ้าหากว่าล็อกเป้าไปแล้วเนี่ยก็สามารถกดยิงได้นะครับ แล้วเราก็ไม่ต้องตามอะไรเลย เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันสามารถนำวิถีด้วยตัวมันเองนะครับ ก็คือถ้าล็อกติดแล้วเนี่ยกดยิงปุ๊บกระสุนของเราเนี่ยจะพุ่งไปหาตัวยานพาหนะที่เป็นเครื่องบินแบบอัตโนมัติเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรนอกเหนือจากนั้น และในส่วนต่อไปนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีชื่อว่า Anti Tank Mine นะครับ ตัวนี้จะบอกเลยมัน ผมไม่อยากจะพูดนะครับ ผมเรียกมันว่าก้อนอึนะครับ ซึ่งเวลาที่ผมเล่นรถเนี่ยผมเกลียดตัวนี้มากๆนะครับ เพราะบางทีมันบังสายตาจริง ตัวนี้เนี่ยมันก็คือกับระเบิดยานพาหนะรถหุ้มเกราะนั่นเองนะครับ ถ้าหากว่าเราเนี่ยขับรถพวกหุ้มเกราะหรือว่ารถหนักอะไรก็ตามนะครับ แล้วเราดันไปเหยียบเนี่ยมันจะบึ้มทันทีนะครับ แล้วมันแรงมากนะครับ แทบจะไม่มีสิทธิ์ในการแก้ตัวเลยนะครับ ลูกเดียวนี่แทบหลับนะครับผมแรงจริงๆนะครับ ตัวนี้สำหรับใครที่เป็นสาย engineer สายดักนะครับ หรือว่าการวางแผนนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่เหมาะมากๆนะครับ แล้วในส่วนของตัวถัดไปนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็มีชื่อว่า Active Deny System นะครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยมันเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะจำเป็นเหมือนกันนะครับ ถ้าหากว่าด่านไหนเนี่ยที่ไม่ค่อยจะมีรถหรืออะไรก็ตามนะครับ แต่ว่าเขาจะเล่นเนี่ยพวกระเบิดนะครับ ระเบิดควันนะครับ หรือว่าระเบิดมืออะไรก็ตามนะครับ แล้วเราเนี่ยรำคาญมากๆอะไรประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เราสามารถปักไปตามพื้นนะครับ และถ้าหากว่าระเบิดเนี่ยเข้ามาในรัศมีตัวนี้นะครับ มันจะทำลายระเบิดนั้นๆ ไม่มีเยื่อใยไม่มี damage เลยนะครับ และถ้าหากว่าศัตรูเนี่ยเผลอเข้ามาในวงกลมนะครับของเจ้าตัว Active Deny System ตัวนี้นะครับ แล้วดันปาระเบิดระเบิดเนี่ยก็จะ Active กับตัวเขานะครับ โดยที่เขาเนี่ยจะเสีย HP หรือว่าบาดเจ็บกับระเบิดตัวเขาเองได้นะครับตัวนี้บอกเลยว่าเกลียนเหมือนกันนะครับ บางทีผมก็ตกใจเหมือนกันถ้าเจอ Active Deny System ตามพื้นแล้วผมเผลอปาระเบิดอะไรประมาณนี้นะครับ เหมาะสำหรับด่านที่แคบๆนะครับ ปักไปแล้วสามารถทำลายระเบิดได้เยอะพอสมควรนะครับ แล้วส่วนในตัวถัดไปนะครับก็เป็นตัว Flame Thrower นะครับ ตัวนี้ก็พูดไปใน EP ที่แล้วแล้วนะครับ ก็มีในสาย Assault เหมือนกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยก็คือปืนไฟนั่นเองนะครับ ก็อาจจะไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็คือปืนไฟนะครับ <laughs> และคนก็เล่นกันเยอะมากนะครับ ช่วงนี้โดนเผาทีนี่วิ่งป่าราบนะครับ บอกเลยแรงเกินและส่วนตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นตัว EMP Launcher นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นกระสุนนะครับที่ยิงออกไปแล้วเนี่ยจะไปทำลายเจ้าตัวอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับของฝั่งตรงข้ามนะครับ เวลายิงไปแล้วเนี่ยตัวปักเกิดของ Recon บางทีเจอ Active Deny System เนี่ยตัว EMP ยิงไปแล้วเนี่ยก็พังได้นะครับ เพราะว่า EMP เนี่ยเขาต่อต้านตัวอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิดนะครับ เวลายิงไปแล้วเนี่ยตัวอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนี่ยมันจะพังไปนะครับผมทุกคนก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับสาย Engineer นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับในสาย Recon แต่ต้องบอกเลยว่า Gadget Class ของสาย Recon เนี่ยมีน้อยมากๆครับ <laughs> โดย Gadget Class ของ Recon อันดับแรกนะครับก็จะเป็น Respawn Beacon นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมจะเรียกว่า con นะครับ ปัก con อะไรแบบนี้นะ ตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยทำให้เวลาที่เราปักไปแล้วนะครับ เราสามารถคืนชีพตรงนั้นได้นะครับ หรือว่าเกิดตรงนั้นได้นั่นเองนะครับ แต่ว่าจะเกิดได้เฉพาะพันธมิตรของเรานะครับ ในตี้ของเรานะ ไม่ใช่ทั้งทีมนะครับ แต่ว่าแค่ในตี้ของเรา 4 คนนะครับ ที่สามารถเกิดในจุด Respawn Beacon ตรงนี้ได้นะครับผมทุกคนในส่วนถัดไปนะครับ ตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่า Laser Indicator นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นอุปกรณ์นะครับสำหรับล็อกเป้ายานพาหนะของศัตรูนั่นเอง ตัวนี้เนี่ยเวลาเราล็อกเป้าไปแล้วนะมันจะไม่ได้ทำ damage หรืออะไรเลยนะครับแต่ว่าเวลาเราซูมไปแล้วเนี่ยเพื่อนของเรานะครับสาย Engineer เนี่ยที่เราพูดไปเมื่อกี้เนี่ยพวก Launcher ต่างๆนะครับที่เป็นสายล็อกเป้าอ่ะคือไม่จำเป็นที่จะต้องล็อกเป้าแล้วนะครับซูมแล้วกดยิงได้เลยครับถ้าหากว่าสาย Recon เนี่ยทำการกดซูมนะครับเจ้าตัว Laser Indicator ตัวนี้นะครับสาย Engineer ที่เล่น Launcher สายล็อกต่างๆนะครับซูมและกดยิงได้เลยครับโดยที่สาย Engineer เนี่ยจะไม่ต้องเสียเวลาในการซูมนั่นเองนะครับและก็สามารถแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆของเราด้วยนะครับว่าเราเนี่ยทำการล็อกรถคันนี้แล้วนะครับมันจะแสดงใน map นะครับผมทุกคนและในส่วนสุดท้ายนะครับตัวนี้บอกเลยว่าเกรียนเหมือนกันครับ <laughs> เกรียนมากๆนะครับผมตัวนี้มีชื่อว่า Claymore Mine นะครับตัวนี้มันเป็นกับระเบิดรอบทิศทางนะครับทำงานเมื่อตรวจพบการเคลื่อนไหวที่ด้านหน้านะครับก็คือถ้าหากว่าศัตรูเนี่ยทำการเดินเข้ามาเจอ Claymore ดังด้านหน้าเนี่ยก็บึ้มนะครับผมเป็นกับระเบิดชั้นดีเลยนะครับถ้าใครรีบวิ่งอะไรอย่างเงี้ยมาเจอ Claymore นะครับบึ้มครับแรงมากนะครับจริงๆแรงมากจริงๆนะครับแต่ว่าถ้าหากศัตรูเนี่ยไม่ได้อยู่ใกล้ขนาดนั้นเนี่ยก็จะได้รับ damage ไม่ถึงตายนะครับแต่ว่าแรงจริงครับตัวนี้แรงจริงก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคอนเทนต์การอธิบาย Gadget Class ต่างๆของในเกม Delta Force Mobile ของเรานะครับโอเคก็น่าจะมีประโยชน์สำหรับทุกคนมากๆนะครับถ้าหากใครดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับก็ไปดูคลิป EP ที่ 1 ด้วยนะครับเพราะว่าจะมีสาย Assault แล้วก็หมอนะครับให้ทุกคนดูแบบจุใจและก็ได้ความรู้แน่นอนนะครับดูทั้ง 2 คลิปจบเล่น Gadget Class ทั้งหมดในเกมของเราเป็นทันทีนะครับและก็เข้าใจแบบ 100% นะครับผมทุกคนโอเคสำหรับรายการ Delta Academy ในวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม The Best เป็นผู้ดำเนินรายการไว้เจอกันใน EP หน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ